การปฏิเสธคนไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดถ้าทำให้เรารู้สึกลำบากพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยเนาะเรื่องอ่าคลิปเมื่อเช้านะคะ คลิปสั้นๆที่เพื่อนเขียน Messenger มายืมเงินเนาะ อันเนี้ยทำไมยายจ๋าถึงกล้าที่จะมาพูดถามว่ากลัวไหมเขาโกรธไหม ชีวิตคนเราก้าวมาจนถึงทุกวันนี้ ช่วงระหว่างที่เราก้าวเดินหาผัวฝรั่งหรือว่าช่วงแค่รู้ว่าเราจะมีผัวฝรั่งคำดูถูกมันก็มาแล้วนะคะ เพราะว่าชีวิตเขาดีมาก่อนนะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีที่รัก มีคนที่ดูแลและมีงานที่ดี อืมคำถมทับเราเคยเจอมา คนที่เคยดูถูกคนเนี่ยยายจ๋าอยากบอกเลยนะ อ่า ถ้าเพื่อนดูตรงเนี้ยยายจ๋าอยากบอกเลยว่าจำคำเริ่มต้นได้ไหมนะ เราเคยเป็นเพื่อนกัน เราเคยดูแลกันนะคะ อ่า ในมุมแค่เพื่อนเนาะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่โอเคไม่สน แต่ตอนที่เรามีผัวฝรั่งถามเราสารพัดนะคะ มึงไม่อายเขาเหรอ อืม มึงคิดจะเอาผัวฝรั่ง เออ มึงเป็นนี่เหรอ นะคะ ยายจ๋าก็เฉยเนาะ ชีวิตคนเรามันเดินก้าวมาแล้ว และที่ก้าวมาเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เรากลับไปได้ดูแลครอบครัวนะคะ ถึงแม้ไม่เลิศไม่หรู เห็นเขาดูถูกว่าโอ๊ยเอาผัวฝรั่งทั้งที ก็เอามาจนๆเนาะไอ้จ๋าเอ้ย นะ อ่า คำเหล่านั้นมันยังสะสมอยู่ในหัวใจ คนเราอ่ะ อืม เขาเรียกว่าสิ้นทางไปแล้วเหรอ กับวันนี้ที่กล้ามาถามยืมเงินกับคนที่เคยดูถูกไว้ พี่น้องขา นะคะ สิ้นทางไปแล้วเหรอ กลืนน้ำลายตัวเองได้ด้วยเหรอ นะคะ เนาะ ไอการที่มาพูดไม่ได้โกรธ อืม แต่มีความรู้สึกอยากนึกคิดว่ามีใครเจอแบบนี้ไหม มีใครเจอแบบนี้ไหมนะคะ สำหรับยายจ๋าเนี่ยเจอจังๆเนาะ เจอมาก่อนแต่ก็ไม่เคยโกรธหรอก เรามองเพียงแค่ว่าโอเค ชีวิตเขาเนาะ เลิศเนาะ เพราะว่าคนเราเนี่ยหนีไม่พ้นคำดูถูกนะคะ คำว่าเดินสายฟอนะ เหมือนพี่ๆน้องๆทุกๆคนตอนเนี้ย แม้จะจีบในออนไลน์ก็ตาม เมื่อไหร่ผัวฝรั่งเดินเข้าบ้าน มันก็จะมีคำเหล่านี้อยู่แล้วขั้นต้นนะคะ อืม แต่ถ้าเรากลับไปโดยเลิศหรู เอ้ย เชิดเลิศทำอะไรได้หลายอย่าง อ่า นั่นมันจะเปลี่ยนเป็น popular ทันทีนะคะ ว้าว นะ อืม เสร็จแล้วเขาก็จะมาตามไต่ไล่เลียง อ่ะ เวลา เหมือนยายจ๋ามาอยู่นี่ อ่า รอบแรกโอเค เหมือนกับเราได้ที่ได้บ้านนะคะ พอรอบหลังมา โอ้ย บ้านกระผุแล้วไอ้จ๋าเอ้ย เมื่อไหร่จะสร้างใหม่ มันจะมีคำเหล่านี้ออกมา แล้วก็ผ่านไปห้าปี ยายจ๋าก็ตอนห้าปีก่อน หกปีตอนมาใหม่ๆนะคะ ยายจ๋าก็เจอเขา เมื่อไหร่อยู่จะสร้างบ้านสักทีสภาพซมซ้อไปผัวฝรั่งตั้งนานอะไรก็ไม่เห็นเสร็จเรียบร้อยนะคะถึงบอกคำเหล่านี้ไม่เคยลืมถึงบอกว่าวันนี้คุณกล้ามาก คุณอาจจะรู้สึกแย่นะคะที่จะทำวิดีโอแบบนี้แต่อยากบอกทุกๆคนว่าเราก็มีหัวใจ อืมเราไม่เคยลืมความเจ็บ เราไม่เคยขอยืมเงินใคร นะคะเออเนาะนั่นคือหัวใจคำว่าเพื่อน ถ้าได้พูดได้คุย ถามหาสารทุกข์สุขดิบ นะได้ อ่าเขาเรียกว่า ถึงใจถึงใจแลกใจแล้วคุณจะได้ใจแต่ในเมื่อคุณน่ะ อ่าโยน สิ่งร้ายๆให้กับเราตั้งแต่แรกแล้วเราจะมีใจที่จะช่วยเหรอเนาะยายจ๋าไม่รวยพอที่จะไปเหลือช่วยเหลือใครพี่น้องคะเพราะว่าขนาดพี่ขนาดน้องครอบครัวยายจ๋าแท้ๆยายจ๋ายังอุ้มเขาได้ไม่เต็มที่เพราะเรามีไม่พอ นะคะบอกตรงๆยายจ๋าไม่ได้มีพอขนาดนั้นและหนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋าต้องพยุงให้กับตัวเองด้วย นะคะเพื่อตัวเองถ้าพลาดขึ้นมาใครจะช่วยเหลือ นะถ้าพลาดขึ้นมานะ พี่น้องจะยกขึ้นมาช่วยเหลือได้ไหมอันนี้เรายังคำนวณควรคิดเพราะว่าทุกคนมีภาระหน้าที่มีปัญหานะคะเราควรเข้าใจและ ปรับตัวเอง เนาะเงินไม่ได้หาง่ายยิ่งปัจจุบันนะอย่าลืมว่าหมื่นหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยอ่า สองพันห้าร้อย เราได้หมื่นเดี๋ยวนี้ สามพัน ถึงได้หมื่นนะคะเรทเงินก็ต่ำลงทุกวัน การใช้เงินแต่ละบาทเราทำงานมาเองหามาเองด้วยน้ำพักน้ำแรงเหนื่อยขนาดไหนอ่ากลัวจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เราจะรู้สึกของเราเองมันจะไม่เหมือนกับที่ว่า ได้มาง่ายๆมันก็จะไปง่ายๆนะคะเริ่มแรกๆสามีให้ง่ายๆยายจ๋าก็ใช้โดยไม่เห็นค่าเลย พอหลังๆมาเรารู้สึกเซฟ เนาะรู้จักคำว่าเงิน กว่าจะได้แต่ละบาทแล้วยิ่งปัจจุบันยายจ๋าร่างกายไม่ค่อยดีเนาะกระดูกสันหลังก็แย่ เริ่มต้นจะโทรหา หรือเขียนหาเนี่ยเคยถามบ้างไหมในเมื่ออยู่ในระบบ YouTube หรือว่าไม่เคยมาดูเลยนะ <laughs> เนาะถามจริงๆอืมเคยถามก่อนบ้างไหมเป็นไงเธอสบายดีไหมนั่นนี่นี่นั่นอ่าเธอฉันมีปัญหาโอกาสเนี่ยช่วยฉันทีนะฉันว่าจะไปหาผัวฝรั่งอยู่แต่ฉันเอ่อ นะคำดูถูกออกจากปากตัวเองแท้ๆยังกล้าที่จะมาขอยืมเงินเมียฝรั่ง คนที่ตัวเองเคยดูถูก เหยียดหัวจดท้ายนะคะพี่น้องคะ นี่แหละเป็นแรงผลักดันคุณทำอะไรได้สิ่งนั้นจงจำไว้ก่อนที่จะดูถูกคนน่ะ ชีวิตทุกๆคนนะคะมีขึ้นมีลง ยายจ๋าดูแล้วมาแต่ละคนเนี่ย เพื่อนๆยายจ๋าทุกๆคนนะคะยายจ๋ากลับไปสมัยก่อนเลิศเลอเนาะ กลับไปเจอสภาพต่อปัจจุบัน เป็นยังไง นะคะคำพูดที่เคยดูถูกหรือเคยพูดเอ่ยจำได้ไหม แต่คนที่โดนนะทุกคนเขาจะจำได้ นะคะทุกคนเขาจะจำได้อืมไม่ลืมหรอก เพราะมันมีไม่กี่คนหรอกที่พูดแบบนั้นกับเรายิ่งเพื่อนที่เราคิดว่า เป็นเพื่อนที่แท้เพื่อนที่อยู่เมืองไทยแล้ว ดูแลกันนะคะในมุมเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ยายจ๋าขอพูดตามตรงเลย ขอบคุณคำดูถูกในวันนั้นนะคะและก็ขอบคุณที่มาแสดงออกอืม อ่าถามยืมเงินแล้วยังเอ่ยเหน็บ ว่า อยากไปหาผัวฝรั่งแต่กลัวเขาดูถูก เนาะว่าไปทำงานแบบนั้นนะคำนี้ไม่น่าออกมานะคะไม่น่าออกมาคำว่าผัวฝรั่งปัจจุบันหาได้ในออนไลน์ถ้าคุณคิดจะสู้ถ้าชีวิตคุณล่มคุณยังมี ศักดิ์ศรีตั้งคอ นะก็นั่งรออยู่ตรงนั้น เนาะถ้าคุณพร้อมที่จะลุยไม่มีใครเบรกขาคุณได้แล้วแต่บุญวาสนาที่จะลุย ยายจ๋ามาอยู่ตรงนี้ยายจ๋าภูมิใจถึงแม้ไม่ได้ผัวรวยก็ตาม นะคะแต่ ยายจ๋าขอบคุณที่เขาแต่งงานเรามาเพื่อมาทำมาสับมาสร้างเก็บทุกบาททุกสตางค์ช่วยเหลือครอบครัวหรือทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเอง นะวันนี้ไม่สบายนั่งอยู่บ้าน ยายจ๋ามีเงินได้ก็เพราะยายจ๋าทำงานมานะคะ ทำงานมา เนาะประสบสวัสดิการสิ่งเหล่านั้นมันตอบแทนในตัวเราที่ อ่าเราทำงานเสียภาษีในประเทศนี้และยายจ๋าถึงแม้จะจนจะยากยายจ๋าไม่ขอดูถูกใครแต่ก็ขอบคุณทุกๆคำดูถูกนะคะทุกๆคนเลยเนาะที่เคยผ่านในชีวิตยายจ๋านะคะเพราะนั่นคือแรง บันดาลใจ เนาะ ที่เข้มแข็งทำให้ยายจ๋า ผ่าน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 ได้ทุกข้อ นะด้วยความสัมผัสตัวเองจริงๆแล้วคนดูถูกคนเนี่ยจะไม่ค่อยไปคิดหรอกพูดแล้วพูดเลยเขาเรียกว่าลมปากอะ ติดเป็นนิสัย นะคะพูดแล้วพูดเลยผ่านเป็นเรื่องสนุก แต่คนที่เก็บเจ็บและจำก็คือคนโดนดูถูกนะคะพี่น้องขาคิดยังไงคลิปนี้เนาะก็มาเสริมมาเติมใครเจอแบบยายจ๋านะคะแล้วยายจ๋าก็ไม่ให้ยืมเนาะอืมเพราะว่าพี่น้องยายจ๋าแท้ๆช่วงนี้ยายจ๋ายังไม่ให้ใครเลย ถูกไหมอ่าเพื่อนก็คือคนอื่นนะคะถ้าเพื่อนคบกันแล้วไม่มีความสุข เพื่อนคบกันแล้วคุยแล้วไม่สบายใจนะชีวิตใครชีวิตมันพี่น้องจริงๆ คนสำคัญคือครอบครัวของเรา คนสำคัญคือ สามีของเราลูกๆของเราแค่นั้นตอนนี้ยายจ๋าคิดแบบนั้นนะคะถึงจะแม้ไม่มีเพื่อนเลยสักคนยายจ๋าก็ขอมีเพื่อนในออนไลน์ตรงนี้แล้วกันเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะถ้าคลิปนี้ยายจ๋าพูดไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแต่ถ้าใครเจอแบบยายจ๋าสมควรไหมนะที่ยายจ๋าไม่ให้เนี่ยเนาะมาเติมคอมเมนต์ได้ยายจ๋าไม่ใช่คนรวยเออต้องเก็บต้องเซฟเพื่อตัวเองไม่อยากเป็นหมาให้ใครดูถูกอีกรอบพี่น้องเอ๋ยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ